สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันน้าน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าน้อยจะพาเด็กๆมาทำข้าวทอดธัญพืชกันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีข้าว ข้าวโพด ไข่ เห็ดหอม ถั่วลันเตา งานะคะ งาดำนะคะคั่วเสร็จแล้วค่ะ ต้นหอม แครอทแล้วดูเครื่องปรุงเรานะคะ ก็จะมี ซอสฝาเขียว เกลือนิดหน่อยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาตักส่วนผสมกันเลยนะคะ เด็กๆ มีข้าวสวยนะคะ ข้าวสวย ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดนี้ต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น งาคั่วค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ เห็ดหอมนิดนึง ต้นหอมนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น แครอทค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสปรุงรสฝาเขียวนิดนึงนะคะ เกลือนิดหน่อย แล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เด็กๆ แล้วเราก็จะปั้นเป็นก้อนนะคะ หลังจากเราคลุกเคล้าข้าว แล้วก็มาปั้นเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเราก็ใส่น้ำมันลงกระทะรอให้เดือดให้น้ำมันร้อนแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอา ข้าวธัญพืชที่เราปั้นเป็นก้อนๆนะคะ มาชุบไข่ทอดกัน เราก็ทอดจนเหลือง น่ารับทานเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เหลืองได้ที่แล้วเราก็ ตักกันค่ะ ตักใส่จานเพื่อสะเด็ดน้ำมันกันนะคะ เราจะไปจัดใส่จานกันค่ะ อาหารว่างของเราข้าวทอดธัญพืชเสร็จแล้วนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำมะตูมค่ะ ธัญพืชมีสรรพคุณนะคะ เพิ่มไขมันดี ลดความดัน ลดไขมันในเส้นเลือด ดูดซับอาหารประเภทน้ำตาล อุดมไปด้วยเส้นใย ลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจนะคะ แล้วกลับมาพบกับน้าน้อย เมนูหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ